ถ้าน้ำไหลจากก๊อกด้วยอัตราเร็วคงที่ลงในแก้วจนน้ำท่วมกรวย กราฟของระดับน้ำจะมีลักษณะดังข้อใด แก้วน้ำเป็นทรงกระบอก ถ้าไม่มีกรวยอยู่ในแก้วน้ำ แล้วแบ่งความสูงของระดับน้ำเป็นช่วง ให้แต่ละช่วงห่างเท่าๆกัน ปริมาตรของน้ำในแต่ละช่วงจะเท่ากัน ถ้าน้ำไหลจากก๊อกด้วยอัตราเร็วคงที่ นำเวลาและระดับน้ำมาเขียนเป็นกราฟจะได้กราฟเส้นตรง แกนนอนคือเวลา แกนตั้งคือระดับน้ำ 1ช่องตามแกนนอนคือ1หน่วยเวลา สมมติว่าหน่วยเวลาเป็นวินาที 1ช่องคือเมื่อเวลาผ่านไป1วินาที ระดับความสูงจะขึ้นมา1ระดับ ถ้าเวลาผ่านไปอีก1วินาที ระดับความสูงของน้ำก็จะขึ้นมาอีก1ระดับ ทุกๆช่องตามแกนนอนจะเท่ากันคือช่องละ1วินาที ทุกๆช่องตามแกนตั้งจะเท่ากันก็คือช่องของระดับน้ำ เมื่อใส่กรวยลงไปในแก้วจะเกิดอะไรขึ้น น้ำที่ไหลจากก๊อกจะมาอยู่ตรงที่ว่างที่อยู่รอบๆกรวย ลักษณะกรวยจะมีฐานใหญ่และเรียวลงเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดยอดของกรวย พื้นที่ว่างที่อยู่รอบๆกรวยบริเวณที่อยู่ก้นแก้วจะมีน้อย พื้นที่ว่างนี้จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าใกล้ปากแก้ว ถ้าน้ำไหลจากก๊อกด้วยอัตราเร็วคงที่ คือทุกๆ1วินาทีที่ผ่านไป ปริมาตรน้ำที่ไหลลงแก้วจะเท่ากัน แต่ที่ว่างที่อยู่รอบกรวยจะไม่เท่ากัน ดังนั้นระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นด้วยอัตราเร็วที่ไม่คงที่ ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นสูงในวินาทีแรก เพราะมีที่ว่างที่อยู่รอบกรวยน้อย และจะเพิ่มขึ้นช้าลงเรื่อยๆ เพราะที่ว่างที่อยู่รอบกรวยจะมีเพิ่มขึ้น ระดับน้ำไม่ได้เพิ่มในอัตราคงที่ เพราะฉะนั้นลักษณะของกราฟจะไม่ใช่เส้นตรง ตัวเลือกที่1และตัวเลือกที่2เป็นกราฟเส้นตรงจึงผิด ถ้าอัตราการเพิ่มไม่คงที่ลักษณะกราฟจะเป็นเส้นโค้ง คำตอบคือข้อ3หรือข้อ4ลักษณะการเพิ่มของระดับน้ำเป็นการเพิ่มในอัตราลดลง คือเพิ่มเร็วมากในช่วงแรก แล้วก็เพิ่มช้าลงเรื่อยๆในช่วงถัดมา ทำการตรวจสอบว่ากราฟในตัวเลือกที่3และตัวเลือกที่4กราฟเส้นใดเป็นการเพิ่มในอัตราลดลง วิธีการตรวจสอบคือให้แบ่งช่วงเวลาออกเป็นช่องเท่าๆกัน สมมุติว่าช่องละ1วินาที เมื่อเวลาผ่านไป1วินาที ระดับน้ำเพิ่มขึ้นใน1ระดับ แบ่งช่องเท่าๆกันเพื่อให้เวลาเท่าๆกัน ทุกๆ1วินาทีผ่านไป ระดับน้ำจะสูงขึ้น ให้สังเกตว่าวินาทีแรกระดับน้ำเพิ่มขึ้นน้อยมาก ในวินาทีถัดไประดับน้ำจะเพิ่มขึ้นสูง ลักษณะกราฟในข้อ 3 คือเป็นการเพิ่มในอัตราเพิ่มขึ้น ก็คือครั้งแรกเพิ่มช้าแล้วก็เพิ่มเร็วในช่วงถัดๆมา ไม่ตรงกับความหมายของระดับน้ำที่เราพิจารณา ดังนั้นตัวเลือกที่ 3 ผิด ตรวจสอบกราฟในตัวเลือกที่ 4 1 วินาทีที่ผ่านไประดับน้ำเพิ่มขึ้นแค่นี้ อีก 1 วินาที ระดับน้ำเพิ่มขึ้น อีก 1 วินาที ระดับน้ำเพิ่มขึ้น จะเห็นว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงในช่วงแรกแล้วก็เตี้ยลงเรื่อยๆ ลักษณะแบบนี้คือเพิ่มขึ้นในอัตราลดลง ซึ่งตรงกับลักษณะของระดับน้ำที่พิจารณา คำตอบคือตัวเลือกที่ 4